สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูช่ออีกแล้วนะคะ เราเรียนกันมาก็หลายคลิปแล้วนะคะเด็กๆ ครูช่อดูจากคลิปที่คุณพ่อคุณแม่ส่งการบ้านทางไลน์ประจำชั้นมา ตั้งแต่คลิปแรกๆ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเด็กๆว่าเด็กๆแก้มป่องตาโต แล้วก็เป็นยังไงคะ ตัวสูงขึ้นเยอะเลยค่ะเด็กๆ ที่เด็กๆเป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะอะไรคะที่เด็กตัวโตขึ้น เพราะว่าเด็กๆอ่ะบางคนอาจจะออกกำลังกาย เออ ไปวิ่ง พักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่ในวันหยุด เดี๋ยวนี้ก็ไปได้บ้างแล้วนะคะ บางสถานที่ แล้วก็บางคนเป็นยังไงคะ นอนหลับพักผ่อนนานๆ นอนเต็มที่เลย และที่สำคัญคือ เด็กๆ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ เลยทำให้เด็กๆ ตัวโตขึ้นเยอะเลยอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมคะ วันนี้ครูช่อมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ยังไม่บอกอุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมกันนะคะ เด็กๆมาท่องคำคล้องจองกับครูช่อก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆพูดตามครูช่อก่อนนะคะ ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ชวนเด็กๆชิมให้อิ่มใจ มังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ ทุเรียนมากมี หนูหนูลองชิมดูสิ หนูหนูลองชิมดูสิ รสชาติอร่อยดี มีวิตามินซีมากมาย เด็กๆลองมาพูดพร้อมๆครูช่ออีกครั้งนะคะ ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ชวนเด็กๆชิมให้อิ่มใจ มังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ ทุเรียนมากมี หนูหนูลองชิมดูสิ หนูหนูลองชิมดูสิ รสชาติอร่อยดี มีวิตามินซีมากมาย เก่งมากค่ะ เด็กๆ ค่อยๆ จำไปทีละนิดละหน่อยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ก็จะเก่งไปเอง แล้วจากคำคล้องจอง กล่าวถึงอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ กล่าวถึงผลไม้ รู้แล้วล่ะสิทีเนี้ย อ้าว แล้วมีผลไม้อะไรบ้างคะจากคำคล้องจอง มีอะไรคะ มังคุด มีอะไรอีกคะ ละมุด รู้จักไหมคะละมุด บางคนอาจจะรู้จักคุณพ่อคุณแม่เคยซื้อให้ทานแต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรคะ ทุเรียนเก่งมาก ชอบไหมคะ ชอบ แล้วประโยชน์ของผลไม้มีอะไรคะเด็กๆ ใช่ถูกต้อง มีวิตามินซีทำให้ผิวพรรณของเราสวยงาม เด็กๆ ลองดูผิวของตัวเองสิคะ เห็นไหมล่ะ เด็กๆ ถ้าชอบทานผลไม้ ผิวพรรณเราก็จะสดชื่น ชุ่มฉ่ำเลย และที่สำคัญ คือทำให้เราขับถ่ายง่ายด้วยนะคะ เด็กๆคะผลไม้นอกจากเราจะมาทานสดๆได้แล้ว ยังสามารถนำมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนั่นก็คือนำมาทำอะไรคะ นำมาทำเป็นฟรุตสลัดก็ได้ค่ะทำให้เราทานได้มากๆแล้วก็อิ่มอร่อยในครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้ครูช่อจึงจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมฟรุตสลัดผลไม้นะคะ โดยให้เด็กๆไปดูในตู้เย็นของตัวเองอาจจะมีผลไม้หนึ่งอย่างสองอย่างนะคะ เอาที่เรามีนะคะทำกันง่ายๆทานเองในบ้าน แล้วก็มาช่วยกันทำในครอบครัวของเราทำพร้อมๆครูช่อก็ได้นะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลองดูวิธีทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะมาทำฟรุตสลัดกันนะคะ ครูช่อจะพาเด็กๆมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะว่าวันนี้ที่บ้านของครูช่อจะมีอะไรบ้าง เช่น นี่เลยนะคะ แอปเปิลค่ะ ที่ในตู้เย็นของครูช่อก็จะมีแอปเปิล ต่อไป มีฝรั่งด้วยค่ะ นี่บ้านเด็กๆมีไหมคะ ถ้าใครมีอะไรก็หยิบมาได้เลยนะคะ ต่อไป อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะผลไม้ คือสับปะรดค่ะ นะคะ ที่บ้านครูช่อมีอยู่สามอย่างนะคะ และที่สำคัญเลย คือน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมจะทำมาจากน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเชื่อมนะคะครูช่อก็นำน้ำตาลทรายไปผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ต้มให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็นำมาใส่ถ้วยค่ะเด็กๆ แล้วก็มีช้อนด้วยค่ะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูช่อจะนำผลไม้นะคะ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ผลไม้ครูช่อได้นำไปล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารหรือปรุงอาหารทุกอย่าง เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะครูช่อนำผลไม้ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาแล้วนะคะ นี่คือแอปเปิลค่ะ สีสวยน่าทานมากเลย ส่วนอันนี้คือจำได้ไหมคะ คือฝรั่งค่ะ ต่อไปยังมีอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือสับปะรดค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูช่อจะนำผลไม้ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว มาเทใส่ในถ้วยนะคะ เด็กดูดีๆนะคะ เดี๋ยวครูช่อจะค่อยๆเทลงไป นี่แบบนี้เลย แล้วก็นำฝรั่งมาเท แบบนี้ค่ะ ต่อด้วยสับปะรดค่ะเด็กๆ นี่แล้วครูช่อก็คนๆนะคะ ให้ผลไม้เข้ากันนะคะ โอ้ยเด็กๆคะแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ เด็กๆลองชิมไหมคะ ลองชิมสิคะ รสชาติของผลไม้สดๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความหวานนะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ อย่างครูช่อชอบความหวานครูช่อก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะเด็กๆ fruit salad ของครูช่อนะคะ ทำเอง ทานเอง สะอาด ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ความสดชื่นนะคะนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาทานเวลาที่เราหิวนะคะ เด็กๆคะ ผลไม้มีประโยชน์นะคะ นอกจากทานได้สดๆแล้ว เรายังสามารถนำมาทำฟรุตสลัดเก็บไว้ทานด้วยนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆคะครูช่อขอฝากนะคะ ขณะที่เด็กๆทำ fruit salad กับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆอย่าลืมให้คุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้ครูช่อดูด้วยนะคะครูช่อจะดูซิว่า fruit salad ของใครน่าทานที่สุดเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ครูช่อไปก่อนนะคะครูช่อจะไปชิมฝีมือตัวเองต่อค่ะ บ๊ายบาย